ในปัจจุบันนะครับบันตัวบันนะฮะที่มีลักษณะคล้ายๆแป้งซาลาเปาครับแล้วก็สอดไส้เนี่ยเป็นที่นิยมกันอยู่เลยเราจะทำตัวบันตัวนี้นะครับซึ่งต้องบอกว่าทำไม่ยากครับส่วนตัวไส้นะครับเราจะใส่เป็นไก่ทอดคุณผู้ชมสามารถซื้อสำเร็จรูปได้เลยครับเราจะรับประทานคู่กับกิมจิที่มีส่วนประกอบหลักเนี่ยเป็นแครอทสนุกอร่อยแล้วก็อยู่ท้องครับเมนูนี้ไก่ทอดกิมจิแครอทบันครับ เริ่มต้นจากการทำแป้งซาลาเปากันก่อนดีกว่านะครับในการทำแป้งซาลาเปาเนี่ยเขาใช้แป้งชนิดพิเศษที่เรียกว่าแป้งบัวแดงคุณผู้ชมลองซื้อตามร้านเบเกอรี่มีนะฮะตามด้วยน้ำตาลครับตามด้วยยีสต์ผงครับผม แล้วก็เกลือนะฮะเกลือนี่เราใช้ประมาณเศษ1/3ช้อนชาครับเราใช้ช้อนไม้คนส่วนประกอบนิดหนึ่งนะครับให้กระจายทั่วๆกันดีครับ แล้วก็ใส่น้ำอุ่นตามลงไปครับ พอแป้งเริ่มเข้ากันแล้วนะครับ และสำหรับตัวไขมันนะครับพลเลือกใช้ shortening น้ำมันรำข้าวเพื่อความอร่อยแล้วก็สุขภาพที่ดีครับเราจึงใช้ตัวนี้แหละครับ shortening น้ำมันรำข้าวแทนเนยครับเนื่องจากว่าเขาผลิตด้วยกระบวนการทางกายภาพครับเรียกว่าไม่มีคอเลสเตอรอลเลยแล้วก็มีความเป็นธรรมชาติเนี่ยสูงครับจึงทำให้เรามั่นใจได้ว่าเราปลอดภัยจากกรดไขมันทรานอย่างแน่นอนครับเราใช้ทั้งหมด35 กรัมครับผมคนต่อนะครับให้เข้ากันเราคนได้อีกสักพักหนึ่งเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราก็ต้องใช้มือเราแล้วครับ นวดให้ตัว shortening น้ำมันรำข้าวเนี่ยเขากระจายทั่วดีครับ มาแล้วละเสร็จแล้วครับ เราก็จะคลึงให้หน้าเขาเนียนดีครับ เสร็จแล้วเรานำโดของเราเนี่ยนะครับเอาพลาสติกหลวมๆคลุมหรือว่าจะใส่ในถุงก๊อบแก๊บเลยก็ได้นะครับแล้วก็ไปพักไว้ในที่อุ่นๆแต่ไม่ได้ไปตากแดดนะครับให้เขาขึ้นตัวขึ้นมา1เท่าใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ1ชั่วโมงครับ ในระหว่างพักแป้งเดี๋ยวเรามาทำกิมจินะครับแต่จริงๆแล้วการทำกิมจิเนี่ยมันใช้เวลานานมากเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าสูตรนี้เราเรียกว่าเป็นกิมจิอย่างง่ายแล้วกันนะครับอร่อยไม่แพ้กันฮะนะครับเราใช้ผักกาดขาวนะครับ ก็หั่นเป็นใบๆ นะฮะแครอทนะครับเราก็ปอกผิวภายนอกออกนะครับเราก็หั่นเป็นท่อนๆโอเคครับพอเราได้ผักของเราแล้วนะครับเราจะต้องโรยเกลือครับเราทิ้งไว้อย่างนี้ครับประมาณ1ชั่วโมงทิ้งไปพร้อมกับตัวแป้ง ซาลาเปาของเราเลยนะครับซึ่งในระหว่างนี้นะฮะเดี๋ยวผมก็จะมาทำตัวเจ้าน้ำกิมจิแบบง่ายๆกันครับเรามีขิงครับผม กระเทียมเราใช้3กลีบ ก็ต้องบดก่อนครับสับก็ได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับเรามีน้ำตาลทรายครับใส่ลงไป โคชูจังเขาเป็นน้ำพริกเผาสไตล์เกาหลีผมว่าวินาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จักแล้วนะฮะ บี้ให้เขาเข้ากันเพราะมีน้ำตาลเราบดตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับเสร็จแล้วเราก็ปรุงรสนะครับอันนี้เป็นน้ำส้มสายชูข้าว น้ำปลาครับผม เราก็พักไว้ก่อน ในการนึ่งตัวซาลาเปานะครับวันนี้นะครับลังถึงของพลเท่มากเลยถ้าเกิดคุณผู้ชมดูแต่ชิ้นล่างเนี่ยครับเผินๆเราจะรู้สึกว่าเขาเหมือนกระทะทั่วไปแหละนะครับจริงๆแล้วเขาก็คือกระทะนี่แหละครับแต่ก็เป็นกระทะที่เราสามารถจะใส่น้ำลงไปแบบนี้ครับแล้วก็กลายเป็นฟังก์ชันของลังถึงก็คือแบบนี้นะฮะตัวด้านบนนะครับนอกจากนั้นเนี่ยยังต้องบอกว่าเขาทำจากสเตนเลสเนื้อดีนะครับไม่ต้องใช้ความร้อนสูงได้นะครับก็กระจายความร้อนทั่วกันถึงดีครับเดี๋ยวเราจะใช้ลังถึงตัวนี้ในการนึ่งเจ้าซาลาเปาบันของเรานะครับตอนนี้1ชั่วโมงผ่านไปนะฮะบวมขึ้นมาเยอะทีเดียวนะครับเราก็ต้องน็อกเขาครับ โอเคหลังจากน็อกเขาลงไปแล้วนะครับพลจะปั้นเป็นก้อนละ45กรัมนะครับ ขึงแป้งเป็นก้อนกลมนะฮะ โอเคเสร็จแล้วนะครับสิ่งที่เราจะทำนะฮะเราจะรีดแป้งนะครับให้เป็นลักษณะแผ่นวงรีนะครับด้านปลายเนี่ยหนานิดหนึ่งได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับเราพับครึ่งครับผมวางลงบนกระดาษไขครับผม แล้วก็ นำมาวางไว้บนลังถึงครับ หลังจากที่เราขึ้นรูปแล้วนะครับเราจะนำไปพักอีกประมาณ20นาทีหาพลาสติกคลุมไว้หลวมๆนะครับให้เขาขึ้นตัวมาอีกครั้งหนึ่งครับหลังจากที่เราทิ้งผักไว้ ในเกลือนะครับลองดูสิครับเห็นไหมฮะผักจะนุ่มขึ้นเยอะมากทีเดียวนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าน้ำจะออกมาเยอะมากแต่สิ่งที่มากับน้ำด้วยก็คือความเค็มนะครับมันเค็มเกินไปดังนั้นเราต้องล้างน้ำเกลือออกครับ เราใช้ผ้าขาวบางครับ แล้วก็ใส่ลงไปในตัวน้ำที่เราเตรียมไว้นะฮะ ต้นหอมครับผม เขากับตัวน้ำซอสนะครับ น้ำกิมจิที่เราทำไว้นะฮะอ้าวเรากลับมาดูนะฮะหลังจากที่เราพักแป้งบันของเราไว้ประมาณ20นาทีนะครับให้เขาขึ้นตัวขึ้นมาอีกเล็กน้อยประมาณนี้นะครับใช้ได้แล้วครับลังถึงต้องร้อนๆนะฮะแล้วก็เวลาที่เรายกฝามาเราอย่าลืมเช็ดน้ำบริเวณด้านบนด้วยนำซาลาเปาบันไปนึ่ง ใช้เวลาเพียงแค่12นาทีเท่านั้นเองครับ ปุ้ง น่ารับประทานไหมครับว้าวแป้งของเราบวมสวยมากครับ ตุ๊บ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 นะฮะหยิบออกมาทีละชิ้นครับกิมจิครับผม ไก่ทอด สำหรับคนที่ทานมังสวิรัตินะครับคนอยากจะบอกว่าแค่กิมจิอย่างเดียวก็ยังอร่อยเพลิดเพลินได้เลยนะครับแต่งด้วยต้นหอมสวยๆก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับและนี่ก็คืออีกหนึ่งเมนูดีๆที่มีส่วนประกอบของแครอทเป็นส่วนประกอบหลักครับกับไก่ทอดกิมจิแครอทบันครับ ไม่อยากจะพลาดเทคนิคในการทำอาหารดีๆในรูปแบบของพลพรรคนักปรุงแฟนๆ YouTube ง่ายนิดเดียวเองครับกดปุ่ม subscribe รายการพลพรรคนักปรุงเลยครับสำหรับคนที่ดูรายการเราผ่านทางมือถือปุ่ม subscribe อยู่ภายใต้จอของท่านครับข้างล่างครับ